ขอบคุณทุกคนที่มาสัมภาษณ์ผมนะครับผมก็ เป็นเหตุการณ์อะไรที่ไหน
เดี๋ยวแป๊บนึง
แป๊บนึงเอาไปลงนิดนึง
ระวังไหม
เหตุมีการ ทีมงานลักทรัพย์ครับมีทีมงานมีการลักทรัพย์แล้วก็ตอนนี้ก็ดำเนินคดีอยู่ครับผมตอนนี้ก็ อยู่ขั้นตอนการรอขึ้นศาลครับก็เดี๋ยวยังไงถ้าขึ้นศาลยังไงแล้วมีอัปเดตอะไรเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ฟังอีกรอบครับ
ค่ะแล้วทางนุ๊กเขาว่าไงบ้างคะแบบพอมันเป็นข่าวไปเขาติดต่อมาไหมอะไรเงี้ยเพราะหนูไปแจ้งความไปแล้ว
ตอนนี้ยังไม่มีใครติดต่อมาครับจริงๆผมก็ ส่วนตัวผมในใจจริงๆก็ อยากลองคุย ใช่
เราจับได้ตอนไหนคะว่าเขามีการขโมยของไปอะไรเงี้ย
เขาขโมยของ
ผมไปเจอข้อมูลมาว่าการเอาแบรนด์เนมผมเนี่ย บางชิ้นก็หายไปปีก่อนบางชิ้นก็หายไปปีนี้ เขาก็ไปขายในเว็บแบรนด์เนมมือสองใช่ซึ่งอันนี้คือข้อมูลที่เจอมาแล้วก็ข้อมูลอีกหลายอย่างแต่ว่า ตอนนี้ยังไม่สามารถแชร์ได้แต่ ที่ไม่สามารถแชร์ได้เพราะว่าตอนนี้ตำรวจยังดำเนินการอยู่และก็ยังดำเนินไม่เสร็จซึ่ง ก็อาจจะต้องรอดูไปก่อนครับผม
แสดงว่าที่ผ่านมาเรารู้สึกเอะใจมาตลอดว่ามันเกิดขึ้น กับเราใช่ไหม
คือ ผมอันเนี้ยผมพูดตรงๆของผมอ่ะหายมาเป็นช่วงๆแล้วแต่ ผม บอกที่นี่เลยว่าผมไม่รู้ว่าเขาทำจริงๆหรือเปล่าผมอันนี้ผมพูดแค่ว่าของที่มีหลักฐานจริงๆของทุกชิ้นที่ผมพูดออกไปในคลิปมีหลักฐานทั้งหมด อะไรที่หายไปไม่มีหลักฐานผมไม่ออกมาพูดครับใช่แต่ว่าผมต้องยอมรับว่าของผมอ่ะหายมาเป็นช่วงๆแล้วเวลา
แล้วเขาสารภาพหรือยังว่าเขาเป็นคนทำ
ครับผมตอนนี้เขาก็สารภาพกับตำรวจแล้วว่าเขาเป็นคนกระทำอย่างนั้นจริงๆโดยทุกข้อที่กล่าวหาเขาก็ยอมรับหมดว่าเขาเป็นคนทำอย่างนั้นจริงๆครับ
กี่ชิ้นครับที่หายไปที่นับได้ทั้งหมดกี่ชิ้น
ความเสียหายมันรวมได้ประมาณเท่าไหร่
โอเคความเสียหายตอนนี้นะครับที่เจอหลักฐานจริงๆแล้วก็มีหลักฐาน 100% ที่สามารถยื่นฟ้องศาลได้ประมาณ 200,000 ครับ ครับผม ส่วนใหญ่ก็จะเป็นกระเป๋าแบรนด์เนมหรือเสื้อผ้าอะไรต่างๆนานาครับผม
อันนี้คนที่เอาไปคือตากล้องใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
และที่มีการขายข้อมูลของบริษัทไปอันนี้เราอย่างไร
ผมบอกในคลิปเสมอคืออยากให้ทุกคนแบบว่าก่อนคอมเมนต์อะไรมีสตินิดนึงเพราะว่าตอนนี้ผมเห็นหลายคนเชื่อมโยงข่าวผิดก็มีบ้างแต่ผมบอกในคลิปแล้วว่ามีการแชร์ข้อมูลบริษัท ใช่การแชร์ข้อมูลบริษัทก็มีหลายอย่างมากๆซึ่งตั้งแต่กับคนรอบตัวตั้งแต่กับทีมที่ออกไปเพื่อจะสนุกปากอะไรประมาณนี้ครับ
ยังเราจะดำเนินการถึงที่สุดไหมไม่มีการยอมความแน่นอนใช่ไหมเรื่องนี้
คือพูดตรงๆนะครับคนที่สำนึกกับผมจริงๆมีคนที่สำนึกกับผมจริงๆผมคุยกับน้องเขาผมเห็นความ จริงใจ ผมเห็นความจริงใจแล้วผมก็ให้อภัยตั้งแต่เดือนก่อนแล้ว ทุกวันนี้ผมก็ไม่ได้อะไรกับเขาแล้วแล้วผมก็จะไม่ ก็คือกลับผมพูดตรงๆว่าผมกลับมาเป็น
ไม่ได้
พี่น้องที่รักไม่ได้แล้วคือสำหรับผมนะ
แต่เราไม่เอาผิดเขา
มันเป็นเรื่องความรู้สึก
อย่างเรามีเสียน้ำตาหรือแบบอะไรกับเรื่องนี้
<laughs> ไม่แต่ผม คือผม ใครที่สำนึกผิดจริงๆผมก็ ไม่ได้อะไรผมก็ให้อภัยตลอดใช่ ซึ่ง นั่นแหละผมก็ไม่รู้ว่าคนอื่นเขา ยังไงบ้างแต่เท่าที่ผม ในเวลานี้จุดเนี้ย ยังไม่มีใครติดต่อผมมา แล้วก็ คนที่ถูกจับก็ไม่ได้มีติดต่อผมมาเช่นกันครับผม
เลขาที่เขาโพสต์
คนที่ให้อภัยคนที่เอา
มาอะไรเงี้ยค่ะหนูได้ดูไหมที่เขาโพสต์แล้วลบไป
ข้อมูล
อันนี้ผมอยากจะอธิบายทุกคนว่า
เขา
น้องเขาไม่ได้เป็นคนโพสต์
เอา
เขาไม่ได้เป็นคนโพสต์
แล้วข้อมูลมันมา
ค่ะ
ใช่
จากตรงไหน
ไอคนที่โพสต์เนี่ยไม่ได้เกี่ยวกับทีมผมเลย
เอา
ที่โพสต์ยาวๆ
โอ้
คืออยากให้ทุกคนเสพเขากันดีๆครับผมเพราะว่าจริงๆที่เขาโพสต์ยาวๆอ่ะชื่อโปรไฟล์ก็อีกคนนึงแล้ว
ใช่ใช่ที่โพส
ใช่ ไม่ใช่คนนั้นใช่ครับคือ
ใช่
อยากคือ ผมไม่อยากให้ด่าเรื่องนี้ครับเพราะว่า ผมรู้สึกว่าอันนี้ไม่ยุติธรรม
ก็คือคนที่เอาไปแชร์30,000ใช่ไหมโดน30,000เจ้างาน
ใช่จริงๆจริงๆผมมองว่าน้องเขาก็สำนึกผิดแล้วนะ
คนที่ โพสต์เรื่อง30,000ใช่ไหมเงินเดือน
ใช่คือผมไม่อยากให้ เอาเรื่องนี้ไปด่าใช่เพราะว่าเขาไม่ได้เป็นคนโพสต์จริงๆแล้วมันก็ไม่ใช่ตัวเขาใช่ครับ
แล้วคนที่เราให้อภัยเขาคือคนไหน
คนที่ให้ไปก็คือเป็นน้องตัวเล็กสุดครับ
เลขาป่ะคะ
ไม่เป็นตัดต่อที่ออกไปทำช่องครับผมใช่ ใช่ผมไม่เอาไปเข้าแล้วผมก็สัญญากับเขาว่าผมจะไม่เอาเรื่องอะไรเพราะว่าเขาเป็น
ก็คือบอย
อย่างน้อยเขา เป็นคนเดียว
ที่สำนึก
ที่มาคุยกับเรา
ที่มาคุยกับเราแล้วก็เขาให้ข้อมูลทั้งหมด
คือเมื่อวานที่หนูไลฟ์สดก็คือความรู้สึกจริงๆเลยใช่ไหมคะแบบร้องไห้น่ะ
คือจริงๆแล้วเรื่องเนี้ยมันก็ผ่านมา2 เดือนแล้วเนาะ แต่ผมก็ออกมาพูดอะไรไม่ได้เพราะว่า ต้องให้ตำรวจดำเนินก่อน ผมไม่คือพูดตรงๆผมไม่ได้อยากจะออกมา ให้มันเป็นอย่างนี้จริงๆผมไม่ได้ต้องแต่ผมแค่จะเรียกความยุติธรรมเฉยๆ คือผมทรมานมาเพราะผมมามองทุกคนเป็นครอบครัวหลายคนบอกว่าลงมาทำไมต้องให้เงินเดือนเยอะเพราะว่าถ้าผมอะถ้าส่วนตัวผมเนี่ยถ้าได้เงินเดือน 15,000 มันอยู่ยากครับผมมองว่ามันอยู่ยากใช่ถ้าเป็นมุมผมก็เลยมองตรงนี้ผมคิดรู้สึกว่า เราก็คุยกันว่าช่วงนี้ อยากได้อะไรเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยผมก็แค่บอกว่าผมก็ support เต็มที่ แค่นั้นเลยครับผมมองว่าพวกเขา
คือหนูเสียใจ ครอบครัวเพราะว่าเรารักกันมาก
แสดงว่าที่ผ่านมาเรามองว่าเขาเป็นพี่น้องเป็นคนในครอบครัว
คือพวกเราผมไม่เคยมองพวกเขาเป็นทีมงาน เพราะว่าสุดท้ายอะ ผมก็เริ่มมาเดียวๆเนาะ ซึ่งพอแบบ มีคนอยากมาทำงานด้วยอะไรอย่างเงี้ย รู้สึกดีใจมากเลยนะ ที่แบบว่าเขาแบบอยากทำงานกับผมจริงๆผมดีใจมากแบบ ผม appreciate กับสิ่งที่เขาพูดมาก แล้วผมก็รับเข้ามาจริงๆ แต่ผมก็แค่ไม่เข้าใจว่าทำไมต้องมันต้องโหดร้ายขนาดนี้ด้วยกับผม
แล้วเราเยียวยาตัวเองไงถึงได้กลับมาได้แบบ
ให้กำลังใจตัวเองยังไงบ้างในช่วงเวลา2 เดือนที่ผ่านมา
โอเคได้แบบได้ทำงานได้เลย
ใจเย็น
คือตอนนี้หนูปรึกษาใครไหมคะโอเคแบบมีใครให้คำปรึกษาหรือว่าคุยกับใครบ้างไหมเอ่ยให้เราแบบไม่เครียดอ่ะ
จริงๆผมก็ คุยกับผู้ใหญ่หลายคนนะ แต่ คือผมอะ ไม่รู้ด้วยซ้ำเว้ยว่า ผมให้เงินเยอะ ว่าผมสวัสดิการมันดี ว่าเรื่องนี้มัน โหดร้ายขนาดนี้คือผมไม่รู้เอาจริงๆผมคิดว่ามันก็ เกิดขึ้นเพราะอาจจะเป็นผมจริงๆก็ได้ เพราะผมตอนนั้น ตอนก่อนที่ผมจะรู้ข้อมูลเนี่ย ตอนนั้นผมไม่รู้อะไรเลยนะ ตอนนั้นผมมองว่าผมแย่จริงๆ เพราะว่าผมก็ คือเป็นครอบครัวเขาก็บอกเราอย่างเงี้ยมันก็เป็นตัวเราจริงๆอย่างนั้นนะตอนนั้น ใช่แต่ว่าพอเห็นข้อมูลแบบเนี้ยผมที่รู้สึกว่า ความยุติธรรมมันอยู่ไหนเพราะว่าคนหลังๆก็เริ่มจับผิดว่า ข้างเคียงเราไม่เหลือใครอะไรอย่างเงี้ยแล้วผมก็แค่มองว่า คือจริงๆเราไม่ได้ทำอะไรอ่ะจริงๆอ่ะจริงๆมีอะไรก็คุยต่อหน้ากันได้ไม่ใช่แบบว่าคุยลับหลังอะไรอย่างเงี้ยผมไม่ใช่คนใจร้ายขนาดนั้น พูดตรงๆผมไม่ใช่คนใจร้ายขนาดนั้น
เสียความรู้สึก
ทำไมจึงถึงเลือกโทษตัวเองมากกว่า ว่าเขาเป็นคนกระทำเรา
คือ ผมก็คุยกับผู้ใหญ่หลายคนแหละเขาก็บอกว่าผม เลี้ยงดีไป เขาก็บอกว่าผม spoil ไป พูดตรงๆเขาพูดใช้คำนี้ครับผม spoil ครับผม spoil พวกเขาเพราะว่า ผมพูดตรงๆผมก็ไม่ได้รับเขามาเพื่อจะแบบว่าใช้ชีวิตแบบทีมงานกับลูกจ้างอะไรอย่างเงี้ยผมแค่มองว่าพวกเขาเป็นเพื่อน พวกเขาเป็นพี่น้องคือสองคนนั้นเขาอยากทำช่องผมก็สนับสนุนเต็มที่ครับเพราะอะไรเพราะว่า ผมแค่ไม่อยากให้พวกเขาได้เงิน 30,000 ไปเรื่อยๆผมวันหนึ่งผมอยากให้พวกเขาได้เงินเดือนแสน
อืม
200,000 300,000ใครที่แบบว่าอยากได้เพิ่มผมก็หางานให้เพิ่มให้ทำโปรเจกต์เพิ่มให้ทำช่องเพิ่มให้ เพื่อแบบว่าจะให้ผู้คนไปต่อยอดเองได้เพื่อจะให้ทุกคนแบบว่ามีอนาคตที่ดีผมมองแค่ตรงนี้มาตลอด และผมก็สนับสนุนเต็มที่แต่ผมแค่ไม่เข้าใจว่าทำไมถึงมันเกิดแบบนี้
คืออย่างในวินาทีที่เขาบอกว่าเขาเหมือนรวมตัวกันแล้วก็เรียกเราเข้าไป ขอเราเพิ่มเงินเดือนต่างๆเอาเราไปต่อว่าอะไรเงี้ยณตอนนั้นเรารู้สึกยังไงบ้าง
เมื่อปีที่แล้วอ่ะ
ตอนนั้นผมไม่เข้าใจ ตอนนั้นผมรู้สึกว่าผมอาจจะ
ไม่ดี
ไม่ดีจริงๆเพราะว่า คือผมไม่รู้นะแต่ว่าผมมองว่าพวกเขาเป็นครอบครัวผมจริงๆอ่ะ แล้ว พอคนหนึ่งพูดแล้วทุกคนเห็นด้วยอย่างเงี้ย ก็คือตัวผมอ่ะ ผมก็รู้สึกอย่างนั้นผมก็ ทำอะไรไม่ได้นะก็แค่ เจ็บตัว
แล้วถ้าพี่ถามว่า
ณวันนั้นมันได้มีการคุยปรับความเข้าใจกันไหมเคลียร์ใจกันไหมหรือว่า พูดจบแล้วก็ทางใครทางมัน
มันก็จบแค่นั้นแหละพี่ ก็จบแค่นั้นเลย
แล้วตอนนี้หนูทำยังไงคะวิธีแบบจัดการทำรายการช่องตัวเองนะคะ มีทีมงานยังเพราะว่ามีหลายคนอยากไปสมัครอยู่เลยค่ะ
ทุกวันนี้ผมก็ไม่ค่อยได้ลงคลิปเนาะอย่างที่เห็นกันเพราะว่า ลงอาทิตย์ละคลิปอะไรอย่างเงี้ย2คลิปเต็มที่คือ ต้องขอบคุณน้องฝึกงานคนหนึ่ง มันจะไม่เอ่ยชื่อนะก็ทุกคนก็น่าจะรู้กัน เป็นคนเดียวที่ไม่ทิ้งผม
ฟิล์มหลังจากนี้มันทำให้เราไว้ใจคนยากไหม
ไม่ครับ ไม่ ผมจะไม่ให้เรื่องนี้ มาผลกระทบผมในอนาคต ผมไม่ยอมครับทุกคนผมบอกในเวลานี้ว่า ผมไม่ยอมให้พวกนั้นมาทำลายความรู้สึกผมแล้วก็ให้ผมเป็นอีกคนหนึ่งในอนาคตและผมจะเป็นคนที่รักทุกคนมากๆผมจะรักคนที่อยู่ข้างๆผมจะรักคนที่แบบว่าดีกับผมมากๆและผมจะเป็นอย่างนี้จริงๆแล้วผมจะพยายามอย่างนั้นจริงๆครับผม
ก็
ทีมงานที่มาใหม่เราดูไงคะ
เราคัดเลือกยังไงคนที่มาร่วมงานกับเรา
เราต้องคัดยังไง
อันนี้ผมยังไม่รู้ครับผมก็ต้องศึกษาไปเรื่อยๆครับผมครับ
ตำรวจจะเคลียร์เรื่องคดีให้หนูตอนไหนคะ ที่เขาบอกอะค่ะว่าแบบ finally อะไรเงี้ย
ครับตอนนี้ก็ รอขึ้นศาล แล้วก็ มันอาจจะใช้เวลาหน่อยใช่ผมก็พยายามเร่งผมก็พยายามตามอะไรอย่างเนี้ย จริงๆผมก็ พูดตรงๆผมก็เดินไปสอนอเองครับผม
หรอ
ผมก็เดินไปกับเพื่อนผม เพื่อจะไปแจ้งความ
ไปเองเลยไม่รู้เรื่อง
ไปเองเลยครับผม มันยากมาก กว่าจะทุกอย่างมันจบลงอะไรอย่างเนี้ย อาจจะแบบทั้ง2 เดือนผมสู้มาตลอด ยังสู้แล้วผมก็ยังรู้ว่า ทุกคนยังทำ เรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยซึ่งผมไม่รู้จริงๆอะว่าผมต้องทำยังไง
หลังจากที่เมื่อวานเราได้พูดไปมันเหมือนได้เป็นการปลดล็อกมากับการกับ2
หลังจากนี้ถ้าเกิดว่า
เดือนที่ผ่านมาที่เราโดนสังคม เข้าใจผิดแล้วพอเมื่อวานได้พูดไปมันเหมือนเป็นการปลดล็อกยกออก
เคลียร์ตัวเองไหมคะว่าเราแบบโดนกระทำนะที่ผ่านมาน่ะ
ไปด้วย
ได้เคลียร์ตัวเองไหมคะเมื่อวานที่ได้พูดรู้สึกไงบ้าง
คือผมพูดตรงๆนะผมไม่ได้รู้สึกดี
ค่ะที่ต้องออกมาพูด
แล้ว ผมก็มองว่าบางอย่างก็แรงไปนิดนึงใช่อย่างเช่น เรื่องหน้าตาเขาหรืออะไรก็แล้วแต่ผม อยากให้ทุกคนอยู่ในประเด็นเฉยๆผมไม่อยากให้ ไปนอกเรื่อง
ครับ
โอเค ยังไงขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณนะครับนะครับ